เราว่านายทำตัวเหลวไหลมากเลยว่ะ
เราว่าเราก็ standard เหมือนที่คู่อื่นเขาทำแล้วนะ
ขอโทษทีอะเราต้องการที่จะเป็นคน special
เตอร์ เตอร์ เตอร์
ฮะมีอะไร
เมื่อกี้เป็นไรหรือเปล่า
อ๋อเปล่าอ่ะโทษทีใจลอยไปนิดนึง
มัวแต่คิดถึงแฟนเก่าอยู่หรือเปล่า หนังสือเล่มที่เราให้อ่านอ่ะเราชอบมากเลยนะ
หนังสือเล่มนั้นน่ะเราชอบมากเลยนะ
เป็นไรอ่ะ
ฮะเปล่าเปล่าเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
สวัสดีครับนี่คือรายการ Film Toast รายการที่คุณพบกับสาระความรู้และเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการทำหนังที่เรารวบรวมให้คุณแล้วที่นี่เลยครับการตัดต่อพูดง่ายๆเลยคือการนำช็อตแต่ละช็อตเนี่ยมาชนกันพูดเหมือนง่ายเลยใช่ไหมล่ะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการตัดต่อเนี่ยมีรายละเอียดและเทคนิคอีกมากมายนะครับวันนี้เราเลยมาอยู่กันในหัวข้อ cut และ transition ครับเรามาเริ่มกันในส่วนของ cut กันก่อนนะครับการ cut คือการตัดช็อตหนึ่งไปยังอีกช็อตหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมารู้ไปพร้อมกันนะครับว่าการ cut ที่เราพบเห็นกันในหนังเป็นประจำเนี่ยมีอะไรบ้างครับอย่างแรกเลยนะครับนี่คือ cut on action ก็คือการตัดโดยอาศัยจังหวะที่ตัวละครหรือวัตถุที่อยู่ในภาพเนี่ยกำลังมีการเคลื่อนไหวอยู่นั่นเองครับมันไม่จำเป็นว่าเราต้องใช้กับ action การเตะหรือต่อยเสมอไปนะครับแต่เราก็สามารถใช้ได้กับการที่ตัวละครหันตัวธรรมดานะครับหรือว่ากำลังกระทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้ครับความสำคัญของเทคนิคนี้ก็คือการตัดสลับแต่ละมุมกล้องให้เนียนและมีความต่อเนื่องกันครับอย่างที่2นะครับนั่นคือ jump cut ก็คือการตัดภาพในช็อตเดียวกันแบบไม่ต่อเนื่องกันนะครับใช้เพื่อแสดงถึงช่วงเวลาที่ผ่านไป นะครับเห็นตัวละครขยับย้ายไปมานะครับหรือแม้กระทั่งใช้เพื่อสร้างความกดดันในฉากที่เร่งรีบก็ได้ครับอย่างที่3นะครับนั่นคือ cut away สามารถทำได้โดยการตัดอีกช็อตหนึ่งนะครับเข้ามาครู่หนึ่งแล้วก็ตัดกลับไปที่ช็อตเดิมครับเป็นเทคนิคที่ใช้กับการตัดภาพไปยังช็อต insert นะครับหรือว่าใช้เชื่อมฉาก2ฉากจากต่างเวลาต่างสถานที่ให้เป็นเรื่องราวได้นะครับซึ่งในที่นี้นะครับเราใช้ภาพในหัวของนักแสดงหรือ flashback แสดงถึงการที่ตัวละครนึกถึงเหตุการณ์เก่าๆนั้นครับ
หนังสือเล่มที่เราให้อ่านอ่ะเราชอบมากเลยนะ
หนังสือเล่มนั้นน่ะ เราชอบมากเลยนะ
อย่างที่4นะครับนั่นคือ cross cut ก็คือการตัดสลับไปมาระหว่างซีน2ซีนที่อยู่ต่างสถานที่กันครับ มาถึงการ transition หรือการตัดเชื่อมฉากนะครับซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้มีแค่การตัดช็อตต่อช็อตไปเรื่อยๆเฉยๆแบบที่เราเห็นกันทั่วไปแต่ก็ยังมีอีกหลากหลายวิธีนะครับที่เราสามารถเชื่อมฉากได้ครับอย่างแรกเลยนะครับนั่นคือ dissolve ก็คือการเชื่อมภาพให้มันค่อยๆกลืนกันไปกลืนกันไปนะครับโดยจะให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลส่วนมากจะใช้บ่งบอกถึงเวลาที่ผ่านไปครับอย่างที่2นะครับนี่ก็คือ fade in fade out ครับก็เป็น transition แบบหนึ่งที่เราพบเห็นกันบ่อยมากในหนังซึ่งมักใช้ในตอนเปิดเรื่องและจบเรื่องครับแต่ถ้าเราใช้ในตอนกลางเรื่องเนี่ยเรามักใช้ในตอนจบของฉากที่ค่อนข้างวุ่นวายเพื่อให้คนดูได้พักหายใจนะครับแล้วค่อยดำเนินเรื่องสู่ฉากต่อไปครับอย่างที่3นะครับนี่คือ J cut และ L cut ครับก็คือการตัดต่อโดยใช้เสียงมาช่วยแม้ชื่อของมันอาจจะฟังดูแปลกนะครับแต่ชื่อของมันก็มีความหมายครับโดย J cut นะครับก็จะเป็นเสียงของฉากต่อไปเนี่ยโผล่เข้ามาก่อนแล้วภาพค่อยตามมาครับ
เตอร์ เตอร์ เตอร์
ฮะ มีไร
ส่วน L cut เนี่ยก็จะเป็นการที่ตัดภาพไปก่อนครับแต่ว่าเสียงของฉากแรกนั้นเนี่ยจะกระโดดข้ามไปฉาก2ด้วยอย่างตัวอย่างนี้ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Cut และ Transition Part 1 เป็นยังไงกันบ้างครับน่าจะได้เทคนิคและความรู้ที่เป็นประโยชน์เพื่อนำไปสร้างสรรค์การตัดต่อและวิธีการเล่าเรื่องใหม่ได้นะครับและในคลิปต่อๆไปนะครับเราก็จะมาพบกับเทคนิคความรู้ดีๆอะไรกันบ้างอย่าลืมติดตามรับชมนะครับหากตอนนี้นะครับยังมีข้อสงสัยประการใดอย่าลืมเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ที่ Facebook Fanpage filmtoast นะครับ Film Toast สำหรับวันนี้เราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับสิงห์คอร์ปอเรชั่นและขอขอบคุณที่ปรึกษาของเรานะครับอาจารย์ทนงศักดิ์สุวรรณรัตน์ครับอย่าลืมนะครับน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตาสิงห์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ